เคยเป็นไหมครับ ที่รู้สึกอึดอัดใจ กังวลใจ หากเราต้องทำอะไรบางอย่างที่เราไม่ชอบไม่โอเค และเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะอยู่ตรงนั้นจริงๆ เราไม่อยากจะทำสิ่งนั้นจริงๆ หลายครั้งที่เราอึดอัดใจเพียงเพราะว่าเรากลัวไม่เป็นที่รัก เรากลัวไม่เป็นที่ยอมรับ เรากลัวคนอื่นจะไม่พอใจ แต่เราลืมไปเลยว่าเราก็มีหัวใจเหมือนกัน และการกล้าปฏิเสธสิ่งที่มันไม่คู่ควร สิ่งที่มันไม่โอเค สิ่งที่มันไม่ได้ดีพอสำหรับคุณ สิ่งที่มันไม่เอื้อสำหรับคุณ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับ ลูอิสเฮนะครับเขาบอกว่าเรามีสิทธิ์โดยชอบธรรมแต่กำเนิดที่จะกล้าปฏิเสธในสิ่งที่มันไม่คู่ควร ในสิ่งที่เราไม่ชอบไม่โอเค เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นพลังงานครับ หากคุณเปิดรับทุกสิ่งให้เข้ามาในชีวิตเนี่ย มันก็จะกลายเป็นพลังงานของคุณ เช่น คุณเปิดรับคนที่ไม่ดีเข้ามา คุณเปิดรับสถานการณ์ที่ไม่ดีเข้ามา เมื่อไรก็ตามที่เราเนี่ยไม่กล้าปฏิเสธ เราเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเราอึดอัดใจในภายหลัง แบบไหนมันแย่กว่ากันครับ เราสามารถที่จะปฏิเสธ สิ่งที่มันไม่คู่ควร สิ่งที่มันไม่ใช่ สิ่งที่บั่นทอนกำลังใจ สิ่งที่บั่นทอนพลังงานของเราได้ แต่เราส่วนมากมักจะไม่กล้าครับ เพราะว่าเรากลัวไม่เป็นที่รัก เรากลัวถูกเขาเกลียด เรากลัวพวกเขาไม่ชอบเรา ไม่ว่าใครก็ตามที่พวกเขาไม่เข้าใจเรา เราก็ไม่จำเป็นต้องรับพวกคนเหล่านี้มาไว้ในชีวิตเช่นเดียวกัน ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ได้ยืนยาวมากเกินไป แต่มันก็ไม่ได้สั้นมากเกินไปครับ แต่มันเป็นสิทธิ์ของคุณเลยครับ ที่จะตัดสินใจที่จะปฏิเสธสิ่งที่มันบั่นทอนคุณ บั่นทอนทุกๆอย่างที่มันบั่นทอนนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคนส่วนมากถูกสอนมาให้มีความเชื่อว่า เราต้องตอบใช่ เราต้องตอบตกลงทุกๆอย่างกับทุกๆคน เพื่อที่เราจะอยู่ร่วมกันกับสังคม เป็นที่รัก เป็นที่ยอมรับกับทุกๆคน อย่างที่บอกนะครับ ถ้าคุณเนี่ยอยู่ในที่ที่ไม่เติมเต็มกับตัวคุณ อยู่กับคนที่ไม่เติมเต็มกับตัวคุณ สุดท้ายคุณหมดพลังงาน ใครรับผิดชอบคุณครับ คำตอบก็คือไม่มีครับ นอกจากตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นกล้าที่จะถูกเกลียดไม่ชอบ กล้าที่จะปฏิเสธซะบ้าง ในเรื่องที่มันไม่คู่ควร ในเรื่องที่บั่นทอน ในเรื่องที่ไม่ได้มีคุณค่ากับชีวิต หรือไม่ได้สำคัญกับชีวิต จงกล้าที่จะปฏิเสธ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้รักษาจิตวิญญาณและพลังงานของคุณ ถ้าเราปฏิเสธใครสักคน อาจจะมีใครสักคนที่เกลียดและไม่ชอบเรา และแน่นอนครับ แต่คุณก็ยังได้รักตัวเองมากขึ้น เพราะคุณกล้าที่จะฟังหัวใจตัวเอง กล้าที่จะทำตามความรู้สึกของตัวเอง ไม่ใช่ว่าฝืน อึดอัด เหมือนกับที่คุณเคยเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้กล้าที่จะปฏิเสธ ในเรื่องที่มันบั่นทอน และก็ไม่ได้เอื้อต่อความสำเร็จของคุณ ไม่ต้องกลัวไม่เป็นที่รัก เพราะว่าคุณรักตัวเองมากพอ คุณไม่ได้ขอความรักจากใคร คนที่กลัวไม่เป็นที่รักเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้มีการเติมเต็มและรักตัวเองมากพอ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มองเห็นคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริง รักตัวเองอย่างที่ปากคุณพูด ต้องรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเรารักตัวเองมากพอ เราไม่จำเป็นต้องขอความรักจากใครก็ได้ เพราะฉะนั้นคนที่รักตัวเองมากพอ และเคารพในสิทธิ์ของตัวเอง เขาจะกล้าปฏิเสธ สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน Motivation Podcast สวัสดีครับ